เล่นตามพ่อได้แรงบันดาลใจมาจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ถึงแม้พระองค์ท่านจะเป็นหลานของพระมหากษัตริย์ แต่ไม่ได้มีของเล่นที่เป็นราคาแพงเลย ในขณะเดียวกันพระองค์ท่านสามารถประดิษฐ์คิดค้นของเล่นขึ้นมาเล่นเองได้
เล่นตามพ่อนะคะ เราก็จะ มีองค์ความรู้ ที่เรามีอยู่ในท้องถิ่น เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นการทำของเล่นพื้นบ้าน
เราเอาการอ่านกับการเล่นบูรณาการร่วมด้วยกันนะคะ สิ่งนี้มันเป็นกระบวนการและเป็นวิธีการที่จะปลูกฝังให้กับเด็กและเยาวชนได้รักการอ่านมากขึ้น
คิดว่าเราอยากจะจุดประกายให้เด็กๆบางคนเนี่ยครับคิดว่าเฮ้ยจริงๆของเล่นน่ะเราไม่ต้องซื้อเล่นอย่างเดียวนะเราสามารถออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นมาได้ซึ่งตัวนี้ครับก่อนที่เราจะ สร้างอะไรขึ้นมาได้แน่นอนว่าเราต้องอ่านเราต้องหาข้อมูลแล้วเราต้องศึกษาค้นคว้ากว่าจะเป็นชิ้นงานขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งครับ
เราจึงได้ นำเรื่องของการเล่นเข้ามาสู่เรื่องของการอ่าน เพราะว่าการเล่นเป็นเรื่องที่สนุกสนาน ถ้าเราแยกการอ่านออกจาก การเล่นเนี่ย มันจะทำให้เด็กรู้สึกน่าเบื่อ
จุดเริ่มต้นที่เริ่มจากทำเล่นๆนะครับแล้วก็ศึกษาค้นคว้าต่อจนเห็นแม้ว่าหลักการมันมีมานานแล้วแต่การที่จะเอาหลักการมาพัฒนาต่อให้เป็นรูปแบบ ในการนำเสนอที่เราต้องการเนี่ยมันต้องค้นคว้าครับผมก็ไปอ่านแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันบูรณาการหลายศาสตร์ครับโฮโลแกรมเครื่องนึงเนี่ยผมใช้ไม้เพราะฉะนั้นผมต้องศึกษาจากศาสตร์ของช่างไม้ประกอบหรือว่า พัฒนาต่อมาเนี่ยจากตอนแรกๆที่เราต้องต่อกับคอมพิวเตอร์ผมใส่ไมโครคอมพิวเตอร์เข้าไปผมต้องหาข้อมูลครับแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของอิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่จะทำ แผงควบคุมขึ้นมาต้องทำรีโมทควบคุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาได้เล่นก่อนแล้วเกิดความสนุกสนาน แล้วเขาก็เลยไปอ่านแล้วศึกษาค้นคว้า จนนำมาสู่การประดิษฐ์
เครื่องโฮโลแกรมที่ทำนะครับมันขึ้นอยู่กับสื่อที่เราจะนำเสนอเลยเพราะมันเป็นการนำเสนอสื่อรูปแบบหนึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็อาจจะใช้ในการที่นำเสนอ หนังสือ จากที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะใช้เป็นป้ายไวนิลหรือว่าเป็นจอธรรมดาอย่างเงี้ยครับเราใช้ตัวเครื่องนี้มันก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าเจ้าเครื่องนี้มันคือปลายทางจากการอ่านสู่การลงมือทำตัวโฮโลแกรมเนี่ยครับมันน่าจะเป็นผลผลิตจากการอ่านมากกว่า
สิ่งนี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเราเริ่มปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนของเราเล่นจากของเล่นตรงนี้เล่นแล้วก็มาอ่านมาศึกษาค้นคว้าแล้วก็ต่อยอดด้วยการคิดประดิษฐ์คิดค้น นวัตกรรมต่างๆขึ้นมาค่ะ
เราได้รับจัดสรรงบประมาณในการจัดซื้อหนังสือเข้าห้องสมุด ภาคเรียนละ 15,000 บาท ซึ่งหนังสือที่เราซื้อไป มันได้ในจำนวนจำกัดไม่เพียงพอสำหรับการให้บริการ กับประชาชนทั่วไปในอำเภอยางศรีสุราษฎร์ทั้ง 91 หมู่บ้าน ฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาก็เลยการคิดค้น QR Code ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อการ ส่งเสริมการอ่านให้ได้ทั่วถึงค่ะ
หนังสือล่องหนเป็นสื่อที่จะนำเข้าไปในชุมชน ชาวบ้านจะถามว่า มันล่องหนยังไง ผมก็บอกว่าถ้าอยากรู้ คุณก็ลองใช้โทรศัพท์ส่องดู แล้วคุณจะก้าวออกจากจุดที่คุณอยู่ นั่นก็คือ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากหนังสือเล่มนั้นครับ
อย่างเช่นนี้แค่ไม่ทุกข์ก็สุขแล้วครับเห็นไหมครับมีหลายเรื่องมากเลยครับให้เราเลือกดูว่าจะอ่านเรื่องไหนครับ
กศน.อำเภอศรีประจันก็เลยคิดช่วยกันคิดว่าทำอย่างไรที่ชาวตลาดของเราเนี่ยจะได้อ่านหนังสือในยามว่างหลังจากที่ค้าขายเรียบร้อยแล้ว ก็เลยทำรถ ที่จะนำหนังสือจากห้องสมุดมาบริการให้กับ คนในตลาดได้อ่าน
มาแล้วจ้าห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีประจันเอาหนังสือมาให้อ่านนะจ๊ะ มีหนังสือหลากหลายหลายประเภทนะครับมีทั้งแม่บ้านมีทั้งเกษตรมีทั้ง การทำมาหากินนะครับสนใจอยากได้เราก็แจกให้นะครับ
ในตลาดของศรีประจันเนี่ยค่ะจะเป็นทางแคบๆเล็กๆเราก็เลยคิดว่ารถของเราเนี่ยจะต้องเข็นมาในตลาดได้ทุกร้านที่อยากอ่านอะไรเราก็จะมีหนังสือบริการ
คือเราอยู่กับท้องที่เป็นตลาด ฉะนั้นเราต้องใช้ภาษาตลาดสร้างความสนใจให้กับเขา สร้างความคุ้นเคย สร้างความเสมอภาค เราเป็นชาวบ้านเขาก็เป็นชาวบ้านพูดภาษาเดียวกัน ฉะนั้นเวลาจะสร้างให้เขามา เราก็ต้องปรับให้เขาเข้ากับเรา เราเข้ากับเขา เขาก็สนุกไปกับเรา บางทีเขาก็เซ้าเย้าแหย่เรา ว่าเอาอะไรมาขายล่ะ หรือประเภทนี้นะฮะผมบอกไม่มีมาขายแต่มาให้ แต่อันเนี้ย กินไม่หมดยิ่งดูยิ่งพัฒนาก็เลยเอาหนังสือให้เขาดูเขาบอกเบื่อและไม่อยากอ่านแล้วหนังสือบอกไม่อยากอ่านหนังสือก็มีคอมพิวเตอร์มี Wi-Fi โทรศัพท์มีผมใช้ Wi-Fi ของผมได้โดยไม่ต้องเสียตังค์ ห้องสมุดเอาหนังสือมาให้อ่านเนี่ยสนใจเปล่า นี่มาดูนี่จะให้ดูอยากอ่านประเภทไหนอะ โอ้มีโทรศัพท์อีตั้งหากใช้ Wi-Fi ป่ะนี่ใช้เน็ตไหน โอ้เอาเลยนี่มานี่เดี๋ยวผม login ให้นี่ผม ให้ฟรีแล้วก็ของผมนี่เร็วนะอันเนี้ยช้า เดี๋ยวผมหาแว่นตาก่อน มา อันไหนนี่มันแตกไปเลยเอานี้เดี๋ยวนี่มาเดี๋ยวรับรองลืดปืดลืดปืดเลยนี่
เราได้รับแรงบันดาลใจจากลายพระหัตถ์สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่พระองค์ได้เขียนไว้ว่าร่วมกันทำให้ชาวโลกอ่านออกเขียนได้ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางแก้วได้น้อมนำมาใช้เป็นแนวทางในเรื่องของการส่งเสริมการอ่าน แล้วก็พัฒนาเป็นนวัตกรรม ส่งเสริมการอ่านหนังสืออ่านฟรีอีบุ๊กเคลื่อนที่
ค่ะสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุงนะคะได้มีโครงการเมืองลุงเมืองนักอ่านค่ะให้บรรณารักษ์ทั่วทั้งจังหวัดพัทลุงนะคะกับขับเคลื่อนโครงการนี้
เนื่องจากว่าประชาชนเริ่มอ่านหนังสือที่อ่านหนังสือเป็นเล่มลดลง แต่หันกลับมาอ่านหนังสือผ่านโซเชียลมีเดียมากขึ้น แล้วก็ปัจจุบันคนนิยมใช้สมาร์ทโฟนใช้ในการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน หากเราได้นำพัฒนาอีบุ๊กที่ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ มาใช้ในเรื่องของการส่งเสริมการอ่าน ก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางการอ่านให้กับประชาชนได้มากขึ้น
ในฐานะบรรณารักษ์นะคะเราจะต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยคนเข้าอ่านหนังสือน้อยมาก เราในฐานะเป็นบรรณารักษ์เนี่ยเราจะทำยังไงให้คนอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นเราต้องหาวิธีการที่อยากจะให้คนได้อ่านหนังสือในทุกรูปแบบในทุกช่องทาง สร้างสรรค์โดยการนำหาหนังสือเนี่ยค่ะที่ให้บริการฟรีบนเว็บไซต์นะคะที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เนี่ยค่ะ รวบรวมมาแล้วก็มาสร้างสรรค์เป็น QR code อยู่ในรูปแบบของแผ่นพลิกแล้วก็มีการจัดแบ่งหมวดหมู่ที่หลากหลายสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ค่ะโดยการที่เราคัดเลือกหนังสือแต่ละประเภทนะคะเราได้ลงพื้นที่สำรวจความต้องการของประชาชนค่ะว่าประชาชนต้องการหนังสือประเภทไหนอย่างไรเราจึงทางทีมบรรณารักษ์นะคะได้กลับมาสำรวจหาหนังสือตามความต้องการเหล่านั้นเพื่อจะนำไปให้บริการแก่ผู้ใช้บริการในรูปแบบหนังสืออ่านฟรีอีบุ๊กเคลื่อนที่ค่ะ
QR code ทำให้ดิฉันสามารถหาข้อมูล สืบค้นข้อมูลได้เข้าถึงมาก และก็มีความรู้หลายอย่างใน QR ในหนังสือที่เราสามารถสแกน QR code เข้าไป แล้วก็นำความรู้นี้ไปถ่ายทอดให้กับชาวบ้านในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาวะ เรื่องอาหารเรื่องการดูแลสุขภาพ หรือว่ารณรงค์ให้ชาวบ้านปลูกผักกินเองค่ะ
ห้องสมุดของกศน.อำเภอคลองหาดนะครับมีผู้ มา เข้ารับบริการน้อยลงนะครับผมเลยมีแนวคิดว่า ทำยังไงเราจะถึงจะทำงานในเชิงรุกนะครับโดยที่ ส่งเสริมการอ่านในชุมชนผมก็เลยตีโจทย์ไปตรงที่บ้านหนังสือชุมชนนะครับเพื่อที่จะให้มันเข้าไปทุกที่พื้นที่ทุกตำบลเพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้ได้รับการอ่านหนังสือให้ครบ ตามตำบลและทุกทั่วถึงในอำเภอนะครับก็เลยได้จัดทำเกี่ยวกับ QR Code นะครับ
จากการที่ เรามีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ในบ้านหนังสือชุมชน เราก็จะมีการทำปลาส้มที่ คนที่เข้ามาอ่านเขามาใช้บริการในบ้านหนังสือชุมชนแล้วก็ลองสแกน QR Code แล้วเขาก็สนใจจากความชอบส่วนตัวแล้วเขาก็ลองไปทดลองทำแล้วก็เกิดเป็นผลผลิตเขาสามารถนำมาฝากขายในบ้านหนังสือชุมชนให้กับคนในชุมชนได้สร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเขาได้นะคะแล้วก็จะมีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะคะก็จะเป็นการเรียนรู้ที่ชุมชนสามารถมาเรียนรู้แล้วก็สามารถนำไปใช้ในครัวเรือนไปเพาะกินในครัวเรือนเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและก็บางส่วนสามารถสร้างเป็นรายได้ให้กับครอบครัวได้ค่ะเป็นผลผลิตที่จากการตอบรับที่เราทำ บ้านหนังสือชุมชนโดยใช้ QR Code เข้ามาเป็นส่วนเริ่มของการส่งเสริมการอ่านจากแนวเพิ่มจากหนังสือค่ะ